เพลงต้องมาหน่อย เพลงต้องมาประกอบหน่อยเพลงดัง ๆ หน่อยฮะ เพลงดัง ๆ หน่อย และเริ่มเลยครับคู่นี้
Action
มองจันทร์มองจันทร์ไป
เอามองจันทร์เหรอมองจันทร์คุณพี่พระจันทร์วันนี้ทำไมเหรอ
มองจันทร์ เขิน
อย่าเขินอย่าเขิน
มันเขินอ่ะ มันเหมือนว่า
action เดี๋ยวนี้
อ่ะพวกเราไม่ดู
เร็ว
แต่ดูกันทั้งประเทศ
อ่ะแม่หญิงมองจันทร์ฮะแม่หญิงมองจันทร์
อ่ะมองดวงจันทร์
โอ้ต้องมาเล่นนี้เลยช่วยดิ
นี่พระจันทร์สวยนะคะคุณพี่
หรือมาช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ทำไม่ได้เขินจริงๆมันมันเขินนะก็แบบ
รอรอแม่มาลิอยู่
คือคือในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะแบบมีซีนที่
ใช่ป่ะ
โอ้ยหน้าแดงด้วย
แบบคิดกันขึ้นมาใหม่เนี่ยแหละ
อื
ค่ะแล้วก็อยากให้แบบรอชมกัน
ม อ่ะคู่นี้ไม่กล้าไม่เป็นไรฮะเรามีคู่ที่เขา แอบไปบันทึกภาพไว้
อ้าวเหรอมีแล้วเหรอฮะ
อ่า
มีอยู่คู่หนึ่งซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยไปดูภาพกันดีกว่าครับ
ค่ะ